สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ
ภูค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่องนูกูนูนาย
นูน่า
วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับการ reaction วงสาวๆซึ่งสาวๆก็เป็นขวัญใจเราสองคนก็คือวง
ใช่ LE SSERAFIM กับเพลง Impurity นะคะ ซึ่งเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงรองในอัลบั้ม ANTI-FRAGILE
อ๋อ
แต่ว่าทีนี้เพลงเนี้ยมันมีแบบ story อยู่ก็คือ มันเป็นเพลงที่ใช้โปรโมทเว็บตูนของ HYBE
อ๋อ
ซึ่งอัลบั้มที่แล้วอ่ะเพลงโปรโมทมันคือ Fearless ใช่ป่ะเพลงรองมันคือ
อืมอืม
Blue Flame ซึ่ง Blue Flame เนี่ยมันก็เป็นเพลงโปรโมทเว็บตูนอันนี้เหมือนกัน
อืม อ๋อ
ส่วนเว็บตูนของ LE SSERAFIM เรื่องนี้ ชื่อว่า Crimson Heart ซึ่งตอนนี้มีให้อ่านกันแล้วใน
อืม
LINE WEBTOON นะคะ ทุกคนสามารถไปอ่านดูได้
เดี๋ยวจะตามไปอ่านเดี๋ยวตามไปอ่าน
กูอ่านไปแล้วประมาณ3ตอน4ตอนแต่ว่า
ดีไหม
ไม่ได้อ่านจนจบเท่าที่เขาปล่อยออกมาเพราะว่าเหรียญหมด
เอา
<laughs> เหรียญฉันหมด
ฉันเสียใจกับการต้องซื้อเหรียญมากเพราะฉันอ่านหลายเรื่องมาก
เนื้อเรื่องอ่ะมันน่าติดตามดีนะ คือเนื้อเรื่องอ่ะเนี่ยไอ Crimson Heart เนี่ยมันจะเป็นอัญมณีชนิดหนึ่ง
อืม
ที่น้องโจอันน่ะก็คือ เป็น character ของน้องแชวอนในเรื่องนางอ่ะไปเจอมาใส่แล้วมันก็ถอดไม่ออก
อืม
สร้อยเนี่ยมันก็แสดงอิทธิฤทธิ์ทำให้นางอ่ะออกไปนอกจากเขตที่อาศัยออกไปแบบเจอโลกกว้าง
อ๋อ
คือ setting อ่ะมันจะค่อนข้างเป็นแนว
อืม
dystopia หน่อยอ่ะ
อืม
ที่น้องอยู่อ่ะเขาเหมือนแบบ เคยดูรู้จัก Attack on Titan อะไรอย่างงี้ไหม
ที่มันเป็นแบบมีพื้นที่แค่จำกัดจำกัดอะเหรอ
มีพื้นที่อยู่แค่จำกัดอ่ะซึ่งพวกนางก็ไม่รู้ว่าไม่เคยออกไปข้างนอกมาก่อนอะไรเงี้ยแต่นี่ไอ้สร้อยเนี่ยพานางออกไป
อ่า
ก็จบอ่านจบแค่นี้อ่านจบแค่ปฐมบท
อืม
<laughs> ต้องไปซื้อเหรียญมาอ่านต่อหมดต่อแล้ว
เพราะว่าเหรียญหมดไง การอ่านเว็บตูนคือการที่ทรมานมากเพราะต้องซื้อเหรียญอยู่ตลอดเวลา เขาใช้เหรียญหมดบ่อยมาก
ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมี MV นะเพราะเหมือน Blue Flame อ่ะมันก็ไม่มีแต่อยู่
อ่า
MV ของเพลงนี้ก็มานะเราก็เลยจะมาดูกันวันนี้จ้า
ใช่ ดูสาวๆกันเลยเย้
ไปเลย
ไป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  เราดูคาซึฮะ แต่ฉันชอบฉันเมนซากุระอ้าว
ฉันเมนญี่ปุ่นลาย
สวย ได้
แต่ก็แอบชอบน้องยุนจินเพราะว่าสวยจึ้งไม่ไหว
ญี่ปุ่น แอบชอบญี่ปุ่นลายในทุกๆที่ ในวงญี่ปุ่นด้วยค่ะอ้าว MV clean มาก
เพลงมันจะแบบ
เพลงมันต้องฟังง่ายๆไงเพราะว่ามันเป็นเพลงเว็บตูน
มันเป็นเพลงรอง
สวยไม่ไหวจ้าโอ้โห
โอ้โห
กางเกงสวยมาก
มึงแบบกูว่าคอนเซ็ปต์วงเนี้ยก็คือ Victoria's Secret หุ่นแบบดีเป๊ะไม่ไหว
แต่ชุดไหนก็สวยอะวงเนี่ย
อืม
ความผม ชอบความปิ่นผมมีความแบบ Asian เบา
แต่เพลงง่ายแต่ท่าไม่ง่ายนะจ๊ะ ท่ายากไม่ไหว
ๆสวยอ่ะ
เพลงมันพูดเกี่ยวกับแบบอัญมณีอ่ะ
ใช่ใช่เพราะข้างหลังมันเป็น
ข้างหลังมันก็เป็นรูปอัญมณี เล่น MV ง่ายเนาะ
เออ แต่มันต้องทำแสงสวยๆนะไม่งั้นภาพจะออกมาแบบ
อืม
ไม่ได้เลย
เพิ่งไม่กี่เดือนอะแต่รู้สึกว่าแบบคาซึฮะพัฒนาขึ้นไม่ไหวอะ
ตัว ตัวตึงอ่ะ
เออ
เออ แต่วงนางแบบ firm แบบแข็งแรงอ่ะ
เออหุ่นแบบ แข็งแรงอะ
ผอมแต่ไม่ได้แบบ รู้สึกว่าแบบ ผอมแห้งอ่ะแต่อันนี้แบบ firm มากทุกคนดูแบบ ออกกำลังกายหนักๆอ่ะ น่ารัก
สวยว่ะ ซากุระสวยชิบหายเลย
ซากุระ เท่มากอ่ะ แบบ พูดอีกกี่ล้านครั้งก็จะบอกว่าซากุระนี่เข้ากับฟิลเตอร์เกาหลีที่สุดแล้วอะ มาแล้วมาแล้วตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด ซึฮะลูกแม่ ซึฮะ
น้องสวยมาก
นี
เออ่
คนอย่างเราก็ต้องชอบน้องอย่างยุนจินแหละกูบอกเลย
สับหน่อยสับสับ อืม เพลงโอเคด้วยนะแบบ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนี้เพลง girl group อะมันแบบมันฟังง่ายมาก
โอ้รู้สึกว่าเพลง girl group อะ
ติดหู
เออมีความหลากหลายมากขึ้นอ่ะ
เอ้
เออ
ย เลิศมากสวยมากเพลงก็ดีค่ะมีอัญมณีเลิศ
นี่ไง Crimson Heart หนึ่ง นะเห็นไหม เออ
เลิศมากกรีดก่อน สวยมากแบบ ดูกี่ MV ก็สวยขึ้นเรื่อยๆนะสวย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 
เป็น MV แบบ เรียกว่า MV ได้ไหมเรียกว่าแบบเป็น performance นี่ก่ะ
เออใช่ใช่เพราะมันจะมีอยู่หนึ่งซีนแบบเหมือนเซตเดียวแต่ว่ามีแบบหลายมุมอะไรเงี้ยแล้วก็ทำแสงเอาทำฉากเอาอะไรเงี้ย
แบบเป็น choreograph
สวยสวยสวยแบบ สวยมาก
สมมติถ้าดูเพลงอะฟังสบายนะถ้าแบบเพราะว่าเพลงเนี้ยมันออกมาตั้งนานมันออกพร้อม ANTIFRAGILE ใช่ปะกูก็ฟังแบบว่าขับรถฟังอะไรเพลงมันแบบมันเบาอ่ะก็รู้สึกว่าก็เหมาะเป็นเพลงรองดีแต่ถ้าเต้นนี่ไม่เบานะ
เพลงแบบ
ถ้าเต้นถ้าเหนื่อยนะถ้าทางอ่ะ
เพลงเว็บตูนก็จะต้องเป็นแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวอ่านเว็บตูนแล้วแบบ สะดุดไงมันต้องแบบเพลงแบบเรื่อยๆแล้วก็ฟังติดหูด้วยนะไม่ใช่แบบว่าเป็นเพลงแบบเรื่อยๆไปเลย
เพราะว่าด้วยความที่แบบว่ามันเป็นเพลงที่ออกมาพร้อม ANTIFRAGILE ใช่ปะกูก็ไปหาแบบ หาซับไทยอ่านมาแล้ว
อืม
มันก็จะเกี่ยวกับอัญมณีแหละเหมือนนางก็แบบพยายามที่จะบอกว่านางอ่ะเป็นอัญมณีที่แบบว่าไม่สมบูรณ์
อืม
มีแบบมีรอยแตกมีนั่นมีนี่อะไรเงี้ยส่วน impurity มันแปลว่าสิ่งเจือปนใช่ป่ะสมมติว่าแบบสีขาวหยดสีดำลงไปอย่างเงี้ย
อืม
บางคนมันก็จะบอกว่ามันมีตำหนิแต่คือมึงก็มองให้มันสวยได้นี่ไอ้เหี้ยมันพอปนปุ๊บสวย
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็ได้
เป็นอาร์ตแบบศิลปะไง
มันคืองานศิลปะ
แต่ว่าแบบไอตัวที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่ากราฟิกที่อยู่ข้างหลัง LED อ่ะก็คือสวยนะมันแบบมีมันก็แบบสื่อของความแบบเป็นเว็บตูนเรื่องนี้ด้วยแบบทำจังหวะแสงที่มันเป็นแบบแล้วแบบน้องใส่ชุดขาวใช่ไหมมันก็จะเป็นแสงแบบฟ้าๆหน่อยคือต้องสวยมากๆนะเพราะว่าแสงฟ้า
อืม อืม อืม
ถ้าไม่สวยจริงอ่ะแล้วก็คือไปเลยนะน้องไปเลยแต่นางสวยนางก็เลยแบบเอาอยู่
แสงฟ้าก็คือไม่สวยก็คือเป็น จะเป็นแบบน้องเนบิวล่า
ใช่
ในกาแล็กซี่
เงี้แต่ชุดอะด้วยความที่มันขาวมาแล้วมันก็ clean มากอะ แล้วแบบคือสวยอะแบบเป็นชุดที่แบบมัน detail เยอะนะแต่มันขาวจนแบบแทบจะไม่เห็นอะแล้วพอมันใส่แบบใส่แสงสีฟ้าเข้าไปอะก็คือสวย
อืม
หน้าน้องสวยด้วยถ้าแบบ <laughs> ก็จะก็ออบูไงแบบ
ได้อย่างหน้าอย่างเรา ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ยเคียวคิดว่าอัลบั้มหน้าก็คงจะมีอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นไปอ่าน Crimson Heart รอกันไว้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อเหรียญรอ
ซื้อเหรียญรอหรือว่าเราอ่านก็ได้นะเราอ่านฟรีอาทิตย์ละตอน
จริงๆ อดทนเอาอดทนอ่ะไม่
สี่ทุ่มวันพฤหัสก็จะได้อ่านแล้ว
อ๋อไม่ทันหรอ เดี๋ยวไปตามกดไปกด Subscribe ไว้ก่อน สนุกแบบหมายถึงเว็บตูนก็สนุกไงแล้วก็ เพลงก็เพราะจริงๆแบบ
ใครว่า SM มันเบียวกับวางยาไม่ไหวมึงมาเจอไฮป์หน่อย
เขาก็ต้องมีกิมมิคมาสู้กันสมัยนี้มันโลกธรรมดาเดี๋ยวมันต้องสู้ในโลกแห่งจินตนาการด้วย
ต้องมี story ว่ะ
ใช่ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะการ reaction ของเราก็จบไปแล้วกับวง
LE SSERAFIM
LE SSERAFIM กับเพลงอะไรนะ Impurity อ่ะ
Impurity <laughs> ลิ้นพัน
จำ ลิ้นพันแบบจำชื่อวงก็แบบว่าพูดยากนะแบบ แล้วก็โหชื่อเพลงอีกไปอีกไปกันใหญ่
อืม
น่ารักน้องมากๆน่ารัก
รักน้องน้องน่ารักสวย
ก็ฝากไปดูไปฟังเพลงน้องกันด้วยเพลงดีทุกคนแบบมันก็ฟังเพลินๆนะโหลดเก็บไว้ในมือถือฟังเพลงขับรถอย่างนี้ MV ก็ดี สาวๆก็สวยนะไปดูสำหรับวันนี้ก็ฝากช่องเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากช่องทางติดตามของเราด้วยนะคะใน Facebook แล้วก็ Twitter นะคะซึ่งลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบา
ไปค่ะ
ย ไปซื้อปิ่นมาปักบ้าง